เห็นหล่อนไม่มีผัว ไม่ได้แปลว่าไม่มีนะจ๊ะ แต่แปลว่ามีแบบไม่เปิดเผย มีคนคุยเรื่อยๆ มีเข้ามาให้กินเรื่อยๆ มีแบบไม่เป็นตัวเป็นตน ได้แก่ราศี กรกฎ สิงห์ กันย์ ตุลย์ พิจิก กุมภ์ 6 ราศี พวกหล่อนชอบกินในที่ลับ เปิดเผยไม่ได้ เพราะกินพร้อมกันหลายคน เปิดเผยที่ไร พังจ้า เช่นเดียวกับพวกที่บอกว่าไม่มีเงิน ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีเงินนะจ๊ะ แต่แปลว่าไม่มีให้ยืมจ้ะ ราศี กรกฎ สิงห์ กันย์ ตุลย์ ธนู มีน พวกนี้นะ มีเงิน แต่ว่าไม่มีให้ยืมจ้ะ เพราะที่ผ่านมายืมทีไรหายหัวทุกทีจ้ะ เข้าใจตรงกันนะ